ปฏิกิริยาออสโมซิสจากข้าวเหนียวและเกลือเนี่ยมันก็จะเปรี้ยว
อืม
ใช่วะกูมั่ว
ลุยลุยไอ้ยะยะถ้าจีลุยลุยถ้าจีลุยลุยไอ้ยะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนโนแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญเด้งจ้า
เย้ วันนี้เป็นของที่พี่สำราญทำใช้เวลาทำกี่วันเนี่ยกี่วัน
สองมือ
2 วันเองเหรอ
เมียน
โอ
มันคือหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อย
้ 2 วันได้ขนาดนี้ก็ถือ
โอ้สุดยอดเลยเด้
กระโปรงหมาไม่ใช่
โอเค
นี่
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่
โน่น
โมแม่นี่อันนี้นี่อันนี้อันนี้
อ๋อ เฮ้ยแต่ผมว่าพี่ทอดได้ดี
เขาเกียบมานะ
เออเออเออ
พี่ทอดได้ดีมาก เนื้อน่าจะดีดีไว้เลยก็เย้
เออ
นี่แหนมนี่
โอ้แหนม
แนมแนม
เอามันพิเศษยังไงอันนี้
เรียกแหนมไม่ได้ต้องเรียกส้ม
เออมันคืออะไรอ่ะ
สมเนื้อ
ส้มเนื้อ
สมเนื้อแมน
ก็คือเอาง่ายๆภาษากลางแหนมเนื้อวัว
อ่า
ไม่เคยเห็นเนี่ยเกิดมาผมไม่เคยเห็น
ไม่เคยกินแหนมเนื้อวัว
บ่เคยกินบ่
ไม่เคยไม่เคย
เคยกินแหนมหมูไหมแหนมตุ้มๆแหนมดอนเมือง
แหนมหมูก็กินบ้างแต่ส่วนใหญ่ไม่กินหมูดิบ
มันคือหมูดิบไหม
อันนี้ต้องอยู่น้ำร้าน
ถ้าคุยกับคนอีสานเขาจะบอกว่าไม่ดิบ
ไม่ดิบ
มันส้มมันไม่ดิบ
<laughs> จริงๆก็ดิบมาแหละ
ใช่ไหม ใช่ไหมไม่ดิบ
แต่จริงๆก็ดิบมาแหละ
มันส้มมันส้มแล้วมันไม่ดิบ
โอ้โหแม่งวิ่งยิงมาเลย
น้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา
มาเป็นหน่วยนี่เลย
อันนี้เฮ็ดเองอันนี้ซื้อเนื้อ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เด็กมายิงเว้ย
โอ้ว้าย
เอาเด็กเข้าบ้านมาก่อนเด็ก
เฮ็ดเอง
อ่ะ
ตกลงแหนมหรือเห็ดเอาดี
เฮ็ดเอง
บอกวิธีการทำได้ไหมคือยังไง
อ๋อเห็ด
เนื้อส้มเนื้อส้มเนื้ออันนี้ซื้อเนื้อ
อ๋อส้มเนื้อ
มาซื้อเนื้อสดมา
อ่า
แล้วเฮามาหั่นมาซอย
โอเคแล้วไงต่อ
สับ
สดมากไหม
สดสด
อัตระหน่อย
อ่ะซื้อเนื้อสดมา
อืม
แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็
แม่นแล้วก็เอามาหั่นมาสับเป็นชิ้นน้อยๆสับแล้วก็ละเอียดแล้วก็เฮาก็เอามาปรุง
อ่า ปรุงยังไงบ้าง
ปรุงก็บ่มีหยังก็มีเกลือ
ก็ใช้เกลือ
ผงนัวแล้วก็กระเทียมหั่นล่ะแล้วก็เอามาขยำขยำ
อ๋อ ยัดไปในเนื้อใช่ไหม
แม่นขยำขยำ
เห็นมีพริกด้วยใช่ไหม
มี
อ่า
ขยำขยำ
ใส่ข้าวเหนียวไหม
อู้ใส่เออใส่ข้าวเหนียวพร้อมหาม
อ่ามันต้องใส่ข้าวเหนียวทำเองแน่หมดเนี่ย
ลืม พอ
ห่อ
ขยำให้มันเข้ากันแล้วก็
อ่าโอเค
เฮาก็เอามาห่อใส่ใบตอง
อืม
บางคนก็สิเอาใส่ถุง
อืม
แล้วก็มัดบางคนก็ใส่ขวดพลาสติกก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน ได้หมด
ห่อมัดแล้วเอาไว้ไหนต่อ
มัดแล้วก็เอาบ่
แช่เย็นเหรอ
แช่เย็นก็ได้บ่แช่คันอยากให้มันเป็นเร็วบ่ต้องแช่เย็น คันว่าขยำ
ถ้าอยากให้เป็นเร็วก็อย่าไม่ต้องแช่เย็นให้อยู่อุณหภูมิปกติ
แม่น
ไม่แล้วพี่แช่เย็นหรือไม่แช่
อ่า อันนี้แช่เย็น
แช่เย็น
แช่เย็นไว้เพราะว่า
ไม่อยากให้มันเป็น
บ่
เร็ว
เออ คันบ่แช่เย็นมันสิเป็นเร็วมันสิส้มมันสิส้มหลาย
อ๋อ
มันสิส้มหลายส้มจะแบบกินบ่ได้เลยแหละ
อ๋อถ้าไม่แช่เย็นมันจะเปรี้ยวมาก
มันจะเปรี้ยวเลยแหละ
แมนแมนแมน
แล้วมัน ต่างกับเสียไหมเนี่ย
ไม่
บ่เสียมัน
มันไม่เสียมันส้ม
ส้มเลยมันส้มแห้งมันส้มแห้ง
มันเข้าใจไหมมันส้มมันไม่
เออ
แต่หลักการไม่ได้แปลว่าเน่าใช่ไหมมัน
เสีย
บ่
คือการถนอมอาหารอย่างหนึ่งใช่ไหม
บ่เนาะ แมน
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
แมนแมน
มันคือการหมักด้วยเกลือแล้วมันก็ส้ม
โอเคโอเคอ๋อเกลือถนอมอาหารโอเคโอเค
มันไม่ดิบมันไม่ดิบเพราะมันส้ม
มา
<laughs> อ่ะเชิญเชิญ
กูไม่เคยเถียงชนะเลย
ปกติเขาขายกันกี่บาทแหนมเนื้อเนี่ย
แพง
ส้มเนื้อเนี่ย
10 บาท
10 บาทเองอะ
10 บาทแต่ว่า
เนื้อวัวนะ10 บาทเองเหรอ
แมนแต่ว่ามันบ่ได้ใหญ่อันนี้มันน้อยกว่านี้
ถ้าอย่างเงี้ยกี่บาทอะ
คุณจะได้ใบตองมาประมาณ3 ขีดแล้วก็เนื้อวัวประมาณครึ่งขีด
เออ
อ่ะถ้าอย่างเงี้ยกี่บาทใหญ่เขาเนี่ย
โอ้ย
50ได้ไหม
50ต้องมี
โอ้ น่าสิประมาณกันขึ้น30 บาทขึ้นเนาะ
คิดดูแล้วกันอ่ะ10 บาทอ่ะคุณจะได้ประมาณต่อนแค่เนี้ย
เออคือเสี่ยวนึงเฮ็ด
ต่อนแค่เนี้ย
แล้วไปซื้อกินที่ไหน ร้านส้มตำปกติเห็นขายแต่แหนมหมู
มี
มี
มีเนี่ยมีแต่ว่าแหนมที่แหนมเนื้อมันสิหมดก่อน
นี่เหรอ อ๋อเขาชอบ
อืมแม่น
เฮ้ยแต่ทำไมของที่เราซื้อกินตามร้านมันเป็นสีดำดำเหมือนหม่ำเลยดำเลยอะ
น่าสิอยู่ที่กระบวนการเฮ็ดของเขาแล้วมั้ง
อ่ะพี่หน่องชิมแล้วอธิบายหน่อยสิเป็นไง
อาจสิอยู่
เฮ้ยรสชาติดี
ที่เนื้อ
เขาเป็นคนเขามีพรสวรรค์ในการทำแหนมนะ
เหรอ
ใช้คำว่าผมใช้คำว่ากลมกล่อมเพราะว่าบางคนถ้าไม่ส้มมันก็จะเค็มแหนมถ้ามันไม่ได้ที่มันจะเค็มเพราะหมักด้วยเกลือถูกปะ
แม่น
แต่พอ มันเกิดปฏิกิริยาออสโมซิสจากข้าวเหนียวและเกลือเนี่ยมันก็จะเปรี้ยว
อืม
ใช่วะกูมั่ว
บ่คันอันนี้
มันเป็นออกซิไดซ์
คันมันสมแห้งๆอะสมหลายเข้าไปใส่ตู้นะข้าวเหนียวก็มีส่วน แล้วก็กระเทียมก็มีส่วนเราใส่กระเทียมหลาย
ใช่
เราใส่กระเทียมหลายคันเราบ่แช่ตู้นะคันเราเอาไว้ในอุณหภูมิคันอิงซุมื้อเนี่ยอุณหภูมิที่ว่ามันร้อนนี่ยิ่งสิเป็นเร็ว
อืม
มันก็ยิ่งเปรี้ยวเข้าไปอีก
เฮ็ดมื้อนี้เนี่ยเฮ็ดตอนแรกมื้อนี้มื้ออื่นแลงๆนี่ก็กินได้แหละส้มแล้ว
แล้วนี่เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวกำลังดีไม่เปรี้ยวมากเกินไปแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะไม่เค็มถ้าเกิดเค็มอ่ะมันคือมันยังไม่แหนม
บ่ เปรี้ยวหลาย
อุ้ย
มันยังไม่ส้ม
เอียวเคยไหม
อันนี้ดิบๆเลยดิ
อ้าว
อืม
เขาไม่ใช่ดิบเขาเรียกแหนม
บอดิบมันส้ม
ส้ม
เอียวรู้จักแหนมป่ะ
มันไม่ดิบมันส้ม
รู้จัก
มันแหนมหมูอ่ะแต่เป็นเนื้อวัวไง
แต่เป็นคนไม่ค่อยกินดิบนอกจากอันที่มันขายในเซเว่นที่มันฉายรังสีมา
อ่า
มันไม่ดิบมัน
แล้วอะ
มันบ่ดิบมันส้ม
ส้ม
คนอีสานเขาไม่ถือว่าดิบ
เออเออเออนั่นแหละแต่โยไม่ได้
ดิบ
แต่กินไหมเนี่
กินไง
มันส้ม
ยกินเปล่า
บอบอบอ
มาพี่น้อง
นี่ ม้วนๆเลย
อร่อยมากเลย กากหมูเจียวอร่อย
ไม่ใช่แหนมแหนม
อร่อย
เดี๋ยวต้องขอชิมหน่อยดิ
นะ
มากินมันไม่ดิบมันส้ม
มันส้ม
นิดเดียวนิดเดียว
แล้วมึงจะบอกว่า
นิดเดียวไม่เป็นไร
มันก็เหมือนกับแหนมย่างนี่หว่าที่เรากิน
นิดเดียวนะ
ที่จริงเอาไปย่างจะอร่อยมากเลยนะ
มันกระดิบมาแหละบางคนเขาก็จะเอาไปย่าง
<laughs> มันก็ดิบไอ้เขาสารภาพแล้วมันก็ดิบมาแหละ
เฮ้ยเมื่อกี้ได้บอกไม่ดิบนะคุณคะ
มันไม่ดิบ มันส้ม
มันสมใช่บอ
บางคนเขาเอาไปทอด
แต่มันกินแล้วมันม่วนอยู่ของพวกเนี้ย
มันส้มมันบดิบ
ถ้ากิน กินลงกินเหล้าเนาะ
อืม
ไง มันก็ไส้กรอกอีสานนะ
โอ้ยโคตรอร่อยเลย
ก็บอกแล้ว
ทำเองเหรอพี่ทำเองเหรอ
แม่นที่เดียว
โอ้เก่งเนาะ
เหมือนแหนมหมูนะแต่เป็นเนื้อวัว
แต่เป็นเนื้อวัว
แม่น วิธีการเฮ็ดก็คือกัน
จะไม่ค่อยเปรี้ยว
บ่ค่อยสม
มันไม่ถ้าเกิด แกไม่ค่อยอยากให้เปรี้ยวมากไง
ไม่ค่อยเปรี้ยวนะเนี่ยยังเปรี้ยวได้อีก
ได้
ที่มันไม่ค่อยเปรี้ยวเพราะว่ามันหมักไม่นานใช่ไหมมันยังไม่จืด
มันเปรี้ยวได้อีก แกบอกว่าแกใส่ตู้เย็นด้วยแหละแกไม่ได้มาเอามาไว้อุณหภูมิห้อง
อ๋อ ถ้าวางข้างนอก
ใส่ตู้เย็นด้วยเพิ่งเอาออกมานี่
ยังไม่เปรี้ยวเลยเนี่ย
คือถ้าเกิดหน้าแบบ
มันนิดนึงนิดนึง
อากา ศแบบร้อนๆเนี่ยถ้าเกิดผึ่งในร่มอย่างเงี้ยประมาณ2 วันนะเปรี้ยวปิดเลย
แต่ว่าถ้ากินหมด3รุ่นนี่ก็ไม่ใช่อะนะเยอะไปวะ
ก็แล้วแต่คนมัก
มันจะเป็น อะไร
ก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะ
มันจะเป็นหยังก็เป็นคนนี่แหละ
<laughs> เป็นคน
เป็น
กินแล้วเป็นปอบมั้งไอ้เหี้ย
เป็นมนุษย์นี่แหละจะให้เป็นอีหยังเอ้ย
เอ้ยสมัยก่อนตอนแบบว่าเรียนวิชานั่นน่ะกพออ่ะ
มันกินไม่ดี
รู้จักรู้ไหมเดี๋ยวนี้เด็กเดี๋ยวนี้ทันไหมวิชากพออ่ะ
ก็พอ ไอ้ปลูกต้นไม้อะไรอ่ะ
การงานพื้นฐานอาชีพ
เออ
เออ
กพอ
มีไอ้นี่ด้วยนะมีสอบทำอีเนี่ยอีแหนมด้วย
ไม่ทำหรอพี่ทำไข่เค็ม
อ้าวบ่
ของเกียวทำแหนมเนี่ยแหละ
บ่มีวะ
อร่อยอ่ะเนี่ย
อร่อยกินแก้มกระเทียมนี่
แอมบ่
สุดยอดเลย
อร่อยอ่ะมาเลยอ่ะโอ้ย
เนี่ยทุกคนเขามีคน
แต่ถ้าเกิดปิ้งก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งเพราะมันจะหอม
ปิ้งได้ใช่ไหม
คันเอาไปปิ้งก็
ใช่ไหม
หอมอีกอย่างหนึ่ง สิหอมใบตอง
ตกลงว่าหอมหรือแหนม
เอาสาระสาระ
หอมกินแหนม
พี่สำราญ
ฮะ
เนี่ยนะ
ทำไมมันไม่แตกต่างกับหมูเลยอ่ะ
เนี่ยนะ
จักวะ
นิดนึงนะ
หยิบผิดว่าหยิบแหนมหมูป่ะเนี่ย
ทำไมมันเหมือนหมูเลยวะ
บ่
ใช่ป่ะ
ทำไมมันสีมันใสมันไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่มีกลิ่นวัวไม่มีอะไรเลยนะ
อืม
ไม่เหมือน
น่าที่ใส่
ไม่มีกลิ่น
เนื้อมันสีดำนะผมเคยกิน
กระเทียมหลาย
หลอกผมปะเนี่ย
คันหมูมันอีกรสนึง
หลอกผมปะเนี่ยทำไมมันเหมือนหมูเลยเนี่ย
โทรไปเช็ควิถิน
วัวกินออกจมูก
อ๋อเหรอมีกลิ่นเหรอ
มีกินออกจมูกวัวเลย
ผมก็ไม่ชอบกินแบบเปรี้ยวเกินไปนะ
อืม
ชอบกินแบบอย่างเงี้ย
บางเจ้า
หอมได้กินเนื้อวัวมันออกจมูกกับมันหอมอ่ะ
เออถ้าทำขายนี่ผมซื้อเนี่ยซื้อไปทิ้งอะตอนแรกซื้อไปกินซื้อไปกินอร่อยอร่อย
ลองไหมลองไหม
เอาอย่าง
ทำขายแสนดุ้นเหมือนแม่แหนมดิงจา
โอ้โห กาดรวยเลยเหรอแสนดุน
ใช่กะรวยเลย
ไปซื้อ
แสนดุนมึงซื้อเนื้อกิโลไอ้เหี้ย
โอ้โห
มึงจะงบประมาณมาจากไหนเนี่ย
ไม่เปิด
อ่ะยกตัวอย่างเช่นพี่ได้กำไรดุนละบาทพี่ได้แสนบาทเลยนะ
เออซึ่งความเป็นจริงกำไรเนี่ย
เดี๋ยวกำไรน้อยเกินเอากำไรดุนละบาทเองเหรอ
นี่
บ่แต่ว่าคันเนื้อโลนึงมันสิห่อได้ประมาณ 20ห่อพุ่นนะ
เรา พอเรา ไม่
20-30ห่อ
เราก็ผลิตใช่ป่ะเอาค่า
อืม
limited แสนดุ้น
อืม อืม
run number ที่ใบตองเนอะ
อืม
แล้วพอขายไปได้สักครึ่งทาง 50,000 ใช่ไหม
อืม เออ
ก็จะมีกำไรแล้วใช่ป่ะตอนนั้นน่ะ
เออ
อืม
เราออกเสื้อเลย cutting เลยดิงจา ดิงจานี่ตรงนี้ดิงจา
ดิงจาแหนมเนื้อสด
อืม
ใช่แล้วก็พร้อมลายเซ็นเดี๋ยวออกกางเกงด้วยแข่งกับโพเอมดิงจา
แหนมเนื้อสดอ่ะ
แหนมเนื้อสด
อ๋อแข่งกับอภิชาติฟาร์ม
เป็นลายสายฟ้าผ่า
เดี๋ยว
แข่งกับอภิชาติฟาร์มไก่
ขาเดฟรับรอง
ไม่
อันนี้
วัยรุ่นชอบ
แต่บอ กได้เลยว่าแหนมของพี่สำราญเนี่ย
เดี๋ยว
limited แน่นอนเพราะว่าทุกอันพี่สำราญเขาจะเซ็นลายเซ็นไปที่ใบตอง
ไม่เหมือนกันสักอัน ใช่เขาจะเป็นเซ็นที่ใบตองทุกอันมีลายเซ็นทุกกล่องไม่ต้องกลัว
ไม่อยากรู้
จะพูดไปแล้วลืม
เป็นการค้นพบครั้งใหม่ว่ะ
กินกับส้มตำก็ได้นะเนี่ย
ใช่
แต่
เอาไปทำไข่เจียว
ไข่เจียวก็ได้
ไข่เจียวแหนม
เอาไปให้เจียวกันเลย
โอ้ไข่เจียวแหนมนี่ก็โอ้โห
นะทีเด็ดนะ
แต่ผมชอบเปรี้ยวอีกนิดนึง
ไม่แต่ว่าตามร้านส้มตำบางที่เขาก็ทำแหนมหมูของเขาเองนี่
ใช่แต่ว่ามันก็น่ากลัวนะ
ใช่มีทั้งแหนมหมูและแหนมเนื้อ
เขาก็ทำของเขาเองอะเขาก็กินกันปกตินะมันก็
เออแต่เราไม่ค่อยกินหมูดิบ
แต่ส่วนใหญ่เราจะกินแต่แหนมเนื้อ
เพราะว่าตัวแหนมที่ขายตามเนี่ยทั่วไปที่เขาแช่เย็นน่ะที่เป็นใส่ถุงอะเขาก็ไม่ได้ผ่านการฉายรังสีนะ
ไม่ค่อยกิน เออ ใช่ใช่แต่มันน่าก็น่ากลัวอยู่ดีอ่ะ
มันก็แหนมหมูก็กินสดกันอยู่นะ
<laughs> มันก็สดอ่ะมันเหมือนกินหมูสดอ่ะ
เออ
แต่มันต้องปลอดภัยหน่อย
แต่ส่วนหลายที่ว่าซุ่มๆเขาเจ้ากินหมูน่ะหูดับมันก็บ่แม่นเขาเจ้าฆ่าใหม่ๆบ่นี่
คืออะไร คือหมูเก่าเหรอ
เขาเจ้า บ่ก็หมูอาจสิหมูบ่สดหมูเป็นโรคหรือบ่
อ๋อหมูไม่สดเลยหูดับ
เออมีส่วนบ่น่ะอันนั้น
คือมันไม่ได้เป็นโรคพี่บางทีมันเขาเรียกว่าแจ็คพอต
มันมีเชื้อ เออ
คือไอหมูเนี่ย
มันหนึ่งในล้านน่ะ
อืม
มันมีพยาธิตัวเนี้ยอยู่ทุกตัวที่มันจะทำให้หูดับเนี่ย
อืม
ให้ความรู้แกหน่อย
มีทุกตัว
เฮ้ยเพื่
แต่วัวจะไม่มีพยาธิตัวนี้แต่ไม่ใช่
อนผมเป็น เพื่อนผมเป็น
หมายความว่ากินวัวแล้วจะไม่มีพยาธิในตัวนะ
มีตัวอื่น
มีแต่ว่าแค่หูไม่ดับแค่นั้นเอง
แต่เป็นโรคอื่นแทน
เพื่อน
เออเออเออ
เพื่อนผมเป็นหูดับอ่ะ
จริงใช่ไหมเนี่ย
มันไม่ได้กินหมูดิบนะกินหมูกระทะ
อ้าว
ตื่นเช้ามาหูดับ
ยังไม่สุก
อาจจะเป็นไปได้อาจจะไม่สุกหรือไม่ก็อาจจะเพราะว่าตะเกียบ
ทุกวันนี้หายยังอ่ะ ทุกวันนี้หายยัง
อาจไม่หายยังไม่หาย
ไอเฮีย
แต่ว่า แต่ปกติเป็นคนแบบว่าคือพูดได้อะไรปกติก็จะอ่านปากคนอื่นได้พูดได้
ไอห่าลำบากเลยนะชีวิตอ่ะ
ก็ชีวิตก็ลำบากนะ
โอ้โหไอเฮียแค่กินหมูไม่สุกไอเฮียคนเราเนี่ยมันอันตรายอะเนี่ย
แต่มันรวยไม่เป็นไรปล่อยมันเถอะ
ไม่มันบางทีมันอยู่กับดวงด้วยแหละ
อยู่กับดวงคนนะเนาะ
ดวง
บางทีอะหมูที่ย่างอาจจะสุกแต่ตะเกียบที่คีบหมูดิบมาอย่างเงี้ยนะเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
เนี่ยเห็นป่ะพี่พานหูเริ่มแดงอะฝั่งนู้น
อืมดับแล้ว
<laughs>
ยกตัวอย่างเช่นแบบมันจะมีเมนูหนึ่งที่เขาเรียกว่ารู
อ่าเลือดอะไรนะ
อย่างเงี้ยที่ เลือดหม
เลือดหูมูเออ
สดแล้วก็เนื้อหมูสดที่กินกับไอ
เออ โหดเกิน
เส้นหมี่กรอบน่ะ
เออ
อ๋อคุ้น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 
ที่โรยสีขาวๆนั่นน่ะ
ชาวเหนือชาวเหนือ
ที่ชาวเหนือชอบกินน่ะชาวเหนือเขาก็ไม่ได้หูดับกันทั้งจังหวัดไง <laughs> เข้าใจปะ
แต่มันก็ต้องมีบ้างแหละ
ก็แล้วแต่เขา
อยากเป็นหนึ่งในล้านไหมล่ะ
<laughs> limited เลยนะ
เราก็ไม่รู้ไง
เออ
แต่บางทีก็เอออะไรก็เผาๆได้ก็เผาไม่ต้องไปเสี่ยงกินกันนะ
สมมติขายแหนมพร้อมเสื้อเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 33499
โอ้ยไม่ขายแล้วเหี้ย
นี่ถ้าหนึ่งในล้านนี่ limited เลยนะ
เราขายแหนมหมูสดพร้อมแพ็กเกจโรงพยาบาลมา
อืม
แต่หมูสด
น่าจะได้น่าได้อยู่
เออเนาะ
ทันไหมล่ะไอ้เหี้ย
ความตัวรักษาเนี่ย
อืม
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จรายการเนี่ยคงต้องไปหาหมอ
ทำไม
ไปดูคอเลสเตอรอลหน่อย
แต่ว่าหมูดิบก็บ่ได้
เพราะว่า แดกเพลินเหลือเกิน
หมูดิบก็บ่ได้กินโดนเลยหมูดิบก็ได้
พี่กินด้วยเหรอ
บ่มันบ่ได้กินโดนแล้วหมูดิบก็ตั้งแต่ที่ว่าอันเขาเจ้าว่าเป็นคงเป็นข่าวอิหยังก็บ่แทบ
อ๋อ
เคยกินหมูดิบไหม
บ่ได้กินนะ อันกินน่ะเคยกิน
เมนูอะไร เมนูอะไร
ตอนนั้นไปอยู่ระยองก็เอิ้นหยังวะหมูคั้นหมู
ทานโทษเสียงแทรกนะคะเพราะว่า
วันนั้นที่เรากินกับไอซิมอ่ะ
หลานจะไปประกวดเดอะไวท์
เด็ก เด็กได้ลำโพงมาใหม่เด็กได้ลำโพง
ของเล่นใหม่ เดี๋ยวนะที่เรากินกับไอซิมอันนั้นอะไรนะหมูอะไร
หมู
หมูเขาเรียกว่าเมนูอะไร
ก้อย
เมนูก้อยหมู
เออ
คือวันนั้นน่ะเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่ากินว่าไม่ว่ากินดิบไม่ได้วันนั้นก็ไปกินกับซิมนั่นแหละเออแล้วทีเนี้ยแม่ค้าก็บอกว่ามันกินได้ลูกมัน
ไอซิมมันไม่แดกเนื้อใช่ไหม
เออบีบมะนาวก็สุกแล้ว
กินได้ ก็เลยถามว่ามันกินได้จริงๆเหรอป้าเราก็เชื่อเขาเนาะมันกินได้จริงๆเหรอป้าบีบมะนาวก็สุกกับลูกเห็นไหมเนื้อมันขแล้วเนี่ย
เออ เออ
ที่เคยเฮ็ดกินครับ นี่แหละหมูมาซอยซอยแล้วก็ บีบหน้าแล้วคั่น หั่นให้มันขาว
แล้วแต่ความเชื่อคนว่าขาวแล้วสุก
อ่า
แต่ว่าไอ้นี่ไง
มันยังไม่สุกหรอก
แต่ว่าพวกหมูอะ
มันไม่ดิบมันส้ม เนี่ยอันนี้ก็ไม่ดิบนะ
ไม่ดิบ
มันส้ม
ส้ม
เนี่ยถ้าพี่ตัวอยู่นะมันเอาไปกินกับเหล้าอร่อยนะเนี่ย
ใช่
ยิ่งแหนมเนื้อด้วยมันชอบกินเนื้อด้วย
พูดถึงก็คิดถึงมันเหมือนกันนะก็ไม่น่าเลย
ไม่ใช่
ไม่น่ารีบไป
ไม่น่ารีบไปเมืองกาญเลยเหี้ย
ไม่ใช่ไม่น่ารีบไปทำงาน
รู้งี้อยู่กินด้วยกันก่อนก็ดี
เออ
ยิ้มอะมันเป็นคนที่แบบเป็นอะไรแล้วมันก็ไม่ค่อยไปโรงพยาบาลไงจนรอแบบหนักจริง
เอาจริงๆมัน
ไปถึงก็ต่อยหมอเลย
ใช่
เออใช่ไปถึงก็ต่อยหมอเลย
แบบคือแบบเราบอกมันแล้วแบบสมมติมันล้มมาประมาณแบบเดือนกว่าหรือ2 เดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราบอกว่าเออไปหาหมออะ
ไม่รักษาไม่รักษา
แล้วนางก็ไม่ไปแล้วจนมันแบบเรื้อรังอะกล้ามเนื้อตรงนั้นเรื้อรังอะแล้วนางก็จะแบบห่วงงานแล้วก็ไม่ยอมนอนโรงพยาบาลเลย
เพื่อฉีด
ไปทีก็
มันจะตีก็
จะไปต่อยหมอหมอก็ไม่อยากรักษามึง
ใช่
มันจะตีหมออีกจะตีหมออย่างเดียว อืม
มึงลองนึกสภาพคนแก่หัวแข็งๆที่แบบว่าไม่เป็นไรแล้วหมอจะกลับบ้านเนี่ยประมาณนั้นเลย
เอาคนใกล้ตัวก็ไอ้นี่แหละไอ้พี่หน่องนี้ป่ะ <laughs> จะกลับบ้านแต่พอดีน้ำท่วมปอดแล้วเข้าไอซียูออกไปละ
อ๋อแล้วจะกลับบ้านอีกเหรอ น้ำท่วมปอดมึงจะกลับบ้านอีกเหรอ
หมอไม่ให้กลับหมอบอกอยู่ก่อนนะ
จะกลับบ้านเก่าวะล่ะตอนนั้นอ่ะ
เอามาเล่าเหมือนตลกนะแต่ตอนนั้นจะตายจริงนะ
แต่ก็ขอบคุณ
ตายสิ
เพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับออกจาก ICU ปุ๊บก็โน้ตบุ๊กตั้งรอที่เตียงเลยโหดีมาก
ไม่ใช่วันนั้นโยมบาลมาถึงแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรานะไม่ใช่แก๊งออสนะที่เอา
ไม่ใช่งอนะ
ไม่ที่เอาโน้ตบุ๊กไปตั้งให้ไม่ใช่นะ
ตอนอ๋อ ตอนนั้นยังอยู่โรงงานอยู่เห็นป่ะ
ตอนนั้นอ่ะโยมบาลขับรถมานะติดตรงเพชรเกษมไม่งั้นอ่ะพี่ตายแล้ว
อ๋อ อืม
โยมบาลรถติดตรงเพชรเกษม
แต่กูจำได้ว่ากูก็ไม่ได้หลับนะ
โยมบาลโอ้ยไม่ทันแล้วรถติดเพชรเกษมเขาเลยวกรถกลับ
ไม่ตอนนั้นเราจะไปเยี่ยมพี่หน่องหลายรอบแล้วแหละเพราะว่าเรากะว่าเออพี่หน่องอะไม่น่าจะอยู่กับเราแล้วแต่ว่าเราไม่ว่างเราก็เลยส่งพิชาติไปเยี่ยมดีนะเราไม่ไปเพราะว่าถ้าเราไปเนี่ยแน่นอน
เออ ไม่น่ารอด
ครบแก๊งเมื่อไหร่ก็รู้กันอยู่
แน่นอน
ไปแน่
บ่รอดเห็นบ่
ไปแน่นอน
แอมบอ
ย่ำเหรอ
แต่ตอนนั้นพยาบาลบอกว่าเราหลับไป3 นาทีเราก็ไม่เข้าใจหรอกเขาเอ้ยเราไม่หลับไปหลับนี่
หยุดหายใจ
เราหลับไปประมาณ3-4 วิแล้วสักอย่างนี่แหละ
หยุดหายใจ
เออกูก็ไม่เข้าใจเขาว่ากูหลับเพราะกูแปลกเหรอ
คิดว่าน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณแบบว่า
หัวใจหยุดเต้นป่ะ
หยุด
หยุดหายใจไป3 นาที
อ๋อ
แต่ว่าอาการอ่ะที่จำได้คือมันเจ็บหน้าอกแล้วมันก็เหมือนวูบเหมือนคนเป็นลมอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่3 วิ อ่ะแล้วตอนนั้นคือเราไปกินหรือเราไปทำอะไร
อ่า
กินเหล้าเยอะ
เรา ตอนนั้นเรามันช่วงที่เราแบบว่าเราไม่เราดื่มแต่ว่าวันนั้นน่ะเราไม่ได้ดื่ม
อืม
คือเราก็ทำงานแบบ โอทีแหละก็ดึกก็กินข้าวเสร็จพอลุกขึ้นมาก็อ๋อเป็นไรเนี่ยฉันเป็นไรเนี่ย
อ๋อ พัก
เออ
ฉันเป็นอะไรน้องพาฉันส่งโรงพยาบาลหน่อยน้องๆก็พาส่งโรงพยาบาลแล้วเราก็
ผ่อน
ไปรถโรงพยาบาลเลยปะหรือว่า
มาโอ้โหขึ้นรถไปเองไปรถเอง
อ่า
นั่งรถเมล์ไปเองเลยบ่
คนเฮียอะไรเจ็บหน้าอกจะตายนั่งรถเมล์ไปเอง
โอ้
อ่ะแล้วไงต่อแล้วพอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บหมอว่าไงตอนนั้น
เราวูบไปเราจำได้ภาพสุดท้ายเลยคือหน้าประตูโรงพยาบาล เรายังไม่ขึ้นเตียงเลยหมอบอกว่าเราหลับไปกูไม่เอะใจอะไรกูหลับไปเดี๋ยวกูคงได้กลับบ้านกูคงเป็นลมอะไรอย่างงี้ นู่นเข้า CCU นี่เสียบแอคโคหัวใจป๊บปั๊บป๊บปั๊บป๊บคือมันเริ่มจากไทรอยด์ทำให้เกิดมีสภาวะ เขาเรียกอะไรอ่ะ
นี่รายการอะไรพบแพทย์กับคุณหน่องเหรอ
หัวใจเต้นเร็ว
เผาสูงก็คือเผาไปอยู่โซน2พอหัวใจมันเต้นเร็วแล้วมันประกอบกับ
<laughs> นี่แหละใจพบแพทย์เลยเนี่ย
เลือดหนืด
หัวใจมันเต้นพลิ้ว
หัวใจมันผิวอ่ะมันเร็วอ่ะ
ไอ แล้วก็เกิดพอหัวใจมันพลิ้วปุ๊บอะเลือดมันหมุนไม่ดี
พอเลือดมันหนืดมันก็เลยปั๊มไม่ไป
อืม
ก็เลยเกิดเป็นริ่มเลือด
ใช่มันจะบอกว่าเป็นริ่มเลือดมันก็ใช่แต่ว่าความจริงก็คือเลือดเราอ่ะค่า RCT มันต่ำ ก็คือมันหนืดนั่นแหละแต่ว่าหัวใจเราอ่ะ พอมันปั๊มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นแต่ว่ามันดูดเลือดไม่ได้มันโชกเลือดไม่ได้มันก็จะบวม พอนี้หัวใจบวมปุ๊บปอดมีปัญหาก็คือระบายน้ำไม่ได้ก็น้ำท่วมปอดไปซีกหนึ่งแค่ซีกเดียวเอง
พอแล้วเศร้าเกิน
เฮ้ยมันเรื่องนี้มันสนุกถ้าอยากฟังต่อก็
กดเข้ามาได้
ไปดูในดิงกี้สไตล์
แล้วก็โดเนทค่ารักษาพี่น้องได้
ใช่
ใช่
ฮะ
บัญชีขึ้นตรงนี้
โดนค่ารักษาไปเท่าไหร่ตอนนั้นอะ
ตอนนั้นเหรอบินมาโอ้
เป็นแสนอะ
3-4 แสนกันนะ
แต่ทำไมรักษาฟรีเหรอ
มีประกัน
อ๋อโชคดีโชคดี
อ๋อ
อืม
ตบมือให้เลย
เดี๋ยวไปทำ EP พิเศษนิงกี้สัมภาษณ์คุณสำราญดีกว่า ชีวิตหลังสายป่านเป็นยังไงมั่ง
เอาอีกแล้วเหรอ
ออฟฟิศ
อ่ะคลิปนะเดี๋ยวลง
เอาวะ แล้วพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องได้ฝาก ช่องเพจ Facebook สำนักนินจาพากินอาหารอีสาน อาหารอีสานแซ่บๆไว้เนี่ย
โอ้ไปแล้ว
แล้วก็ นิงกี้สไตล์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยตอนที่จากกันก็ไม่มีอย่างไรพี่น้องฝากไว้ที่เก่ามักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนๆด้วยพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้ครับกล่าวคำว่าสวัสดีครั
เย้
บบอโคตรมัก